สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้ามารับชมและฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ทุกๆคน คลิปนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำเป็นรถ Toyota Corolla Altis นะคะ รถปี ศูนย์ห้า นะคะ ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ เป็นอดีตแท็กซี่ปลดป้ายนะคะ เคยเป็นแท็กซี่มาก่อน แต่ตอนนี้เป็นเรียบบุคคลนะคะ สามารถโอนใส่ชื่อเราได้ปกติเลยนะคะ รถเกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องยนต์ สี่ เอ นะคะ ใช้ระบบน้ำมันล้วนค่ะ ถามว่าเคยติดแก๊สไหมเคยนะคะ เคยติดแก๊สแต่แจ้งยกเลิกแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ใช้น้ำมันล้วนอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะคะ ช่วงล่างดีค่ะ เอกสารครบพร้อมโอนนะคะ ภาษีไม่ขาดนะคะ ท่านใดสนใจก็ไปดูรถทดลองขับกันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดสนใจสามารถโทรนัดและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากผู้ขายได้โดยตรงเลยนะคะ เพื่อประหยัดเวลาในการเจรจานะคะ Toyota Altis นะคะ เกียร์ธรรมดา สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ